สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมพามารับชมกับรถมือสองเข้าใหม่ วันนี้อยู่กับเจ้ารุ่นที่หายากจริง ๆ ในท้องตลาด และคนถามหาแบบเยอะที่สุดแล้วนะครับ เฉลี่ยมานี่คือแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ทุกไลฟ์สดหรือว่าทุกลูกค้าที่แบบมาดูหน้าร้านเนาะจะถามหายาริสครอสมีไหมคุณผู้ชม วันนี้วุฒิก็จัดมาให้อีกแล้วนะครับ แล้วก็เอามาเนี่ยไม่ใช่เป็นตัว low ไม่ใช่รถโดนชนหน้าชนหลังมาขายด้วยนะครับ คันนี้เดิมโรงงานทุกจุดและเป็นตัวท็อปสุดด้วย เป็นตัว Premium Luxury นะครับ H E H E V คุณผู้ชมคันนี้ราคาป้ายแดงอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวท็อปสุดเลย วันนี้จัดให้ในราคาแบบว่าค่อนข้างดีมากนะครับ ผมขายเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคาถูกหายจากป้ายแดงไปแล้วถึง หนึ่งแสน บาท ยาริสครอสคุ้มมากนะครับ เดี๋ยวนี้รีวิวให้ดูนะครับ แบบละเอียดครบถ้วนเช่นเดิม มีการรับประกัน warranty หลังการขายนะครับ มีในส่วนของตัว การรับประกัน ช่วยเหลือฉุกเฉินก็มีให้อีกหนึ่งปีด้วยนะคุณผู้ชมนะครับ รถที่ไปเสียยางแตกแบตหมดกุญแจหาย รถเกิดอุบัติเหตุกลางป่ากลางเขา เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรามีบริการไปหาลูกค้าฟรีทันที เหมือนมีเพื่อนช่างคู่ใจนะครับ มีให้บริการดีๆแบบนี้นะครับ รับประกันตลอดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ายาริสครอสจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง แล้วก็สภาพจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวมานี้มาดูกันนะครับ อย่างแรกเรื่องของระบบไฟครับ แน่นอนครับเป็น Full แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะครับ ระบบไฟตัวใหม่นะครับ แล้วก็เป็นโคมแบบรมดำข้างในแล้วเรียบร้อยครับ สวยมากนะครับ ตัวใหม่สวยจริงๆนะครับ ไฟตัดหมอกคู่ล่างมีมาให้นะครับ แล้วก็เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะ แล้วก็ถูกฝังด้วยตัวเซ็นเซอร์นั่นเองนะครับ ด้านข้างนะครับ มีมาให้ครบๆเลย แล้วก็กล้องนะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ ครบเลย หน้าหลังซ้ายขวาครบสมบูรณ์ทุกอย่างทั้งหมดแบบนี้ครับ ส่วนทะเบียนเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นกรุงเทพมหานครเนาะ เพราะว่ารถคันนี้เราเพิ่งซื้อสดเข้ามาเลย แล้วก็ต้องโอนมาเป็นชื่อบริษัทเพชรยนต์ก่อนนะครับ ฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวว่ารถจะโอนไม่ได้ ติดขัดปัญหาโน่นนี่นั่นไม่ต้องห่วงครับ เรารับจบทุกกรณีนะครับ บริษัทเราเพชรยนต์นะครับ ถัดมาดูที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างครับ เดินถอยออกมาให้เห็นรูปทรงเต็มๆนิดนึงนะ ตัวรถเนี่ยบอกเลยว่าทรงรถค่อนข้างสวยนะครับ มันก็ดูเต็มดูดูแบบดูดูดูแกร่งแบบนี้ดีกว่าเนาะขออนุญาตใช้คำพูดนี้นะครับ ก็ดูเต็มดูแกร่งดีนะครับ แล้วก็ล้อแม็กคุณผู้ชมครับ นี่เลยนะแม็กเดิมสวยมากนะครับ เป็นแม็กขนาด ห้า รูคุณผู้ชมขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ มากับยางโยโกฮาม่าสเปค สองหนึ่งห้าทับห้าห้า ขอบ สิบแปด แม็กเป็น ห้า ก้านสวยจริงๆลายนี้นะครับ แล้วก็กับรถ segment แบบนี้บอกได้เลยว่าค่อนข้างแจ่มครับ ได้กล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ ครบถ้วนสมบูรณ์ ของหน้าก็กระจกเดิมเห็นไหมครับ นี่มีฝุ่นครบสมบูรณ์ นะครับรถเข้าใหม่ นะครับส่วนภายในอ่ะดูไปพร้อมๆกันครับยังไม่ได้ล้างเนาะอาจจะมีพวกคราบรอยเท้านะครับ ทางเซลล์นะเข้าไปนั่งนะครับดูออปชั่นนะหรือว่าดูภายในต่างๆเนี่ยอาจจะมีคราบบ้างเดี๋ยวจัดการให้นะพวกคราบนี้เนาะมันทำความสะอาดได้อยู่แล้วอย่าไปซีเรียสนะครับให้ดูรถก่อนว่ารถเดิมขนาดไหนนะครับทุกอย่างเดิมโรงงานนะครับพลาสติกไม่แกะนะครับไมล์แค่หมื่นเดียวเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์ด้วยรอสักครู่หนึ่งนะครับหลังคงหลังคาสวยงามชัดเจนครับตัวท็อปตัวบนสุดซื้อกับเราไม่ต้องเสี่ยงดวงนะครับลำโพงนะครับได้ของ Pioneer นะครับแหลม tweeter อยู่ตรงมุมเสา A ครบนะเสียงกลางมี mid bass จะอยู่ตรงนี้ด้านล่างแบบนี้ครบๆครับ ระบบเสียงดีครับเป็นแบบสเตอริโอครบถ้วนสมบูรณ์และดูด้านในครับคุณผู้ชมแผงประตูเดิมกริบสวยงามชัดเจนแบบนี้เลย นะครับอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปรีวิวต่อด้านหน้าดีกว่านะครับได้ทดลองขับได้ดูเลขไมล์ด้วย อ่ะขออนุญาตนะคุณผู้ชม เร็วๆคลิปผม อ่านี่ เหยียบเบรกปุ๊บสตาร์ทได้เลย อ่า ให้ดูเลขไมล์ก่อนเดี๋ยวบางคนแบบว่ากลัวจะกอคลิปเนาะผมเลยปรับมุมถ่ายคลิปใหม่นิดนึงนะให้ดูด้วยเลขไมล์นี่ ไมล์แค่หมื่นเดียว นะครับ กล้องก็ครบสมบูรณ์นะครับสามร้อยหกสิบครบแบบนี้เลย นะ อ่ะเบรกมือครับ กับไฟฟ้าครับ ให้ดูทัศนวิสัยในรถนิดนึงครับ สวยมากคุณผู้ชม นะครับ คือแบบสวยจริงๆแล้วก็จะบอกว่า พวก กระจกมองข้างเนี่ยนะมี blind spot มาด้วยนะคุณผู้ชมนะครับแจ้งเตือนมุมอับ นะครับที่ฝังไว้กับกระจกทั้งซ้ายและขวาเลย นะครับครบๆแบบนี้ นะออปชันเนี่ยบอกเลยว่าครบเครื่องมากนะครับจัดเต็มจริงๆเป็นอะไรที่แบบน่าใช้มากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูที่ด้านหลังกันหน่อยนะครับว่าเป็นเช่นไร นะครับอันนี้ขออนุญาตติดเครื่องไว้เลยเนาะ นะครับเปิดแอร์ไว้เลย นี่ครับ ส่วนด้านหลังคุณผู้ชมครับเป็นประตูเปิดแบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย นี่แบบนี้ อ่านะครับมาดูความเดิมกันคุณผู้ชมนี่ครับน็อตด้านหลังเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับไม่มีการโดนชนท้ายหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเดิมโรงงาน standard ทุกอย่างทั้งหมดนะครับเม็ดอาร์ครางน้ำเดิมโรงงานรอยเก็บเดิมโรงงานทุกอย่าง นะครับถาดลงถาดรองมีมาให้ครบสมบูรณ์ครบทุกอย่างนั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวพาดูกันต่อนะครับในส่วนของตัวด้านในกันบ้างนะครับ นี่เลย นี่แอร์หลังมีให้ครับเป็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนนี่ครับตัวรถ Yaris Cross จะเป็นรถห้าที่นั่งเนาะ นะครับ แต่ว่าจะบอกว่าเป็นรุ่นที่นิยมมากนะครับยอดจองก็เยอะ นะครับยอดปล่อยก็เยอะแล้วก็มือสองเนี่ยหายากมากด้วยนะไม่ค่อยมีหลุดเข้ามาสักเท่าไหร่นะวันนี้จัดเข้ามาให้ก็ไม่อยากให้พลาดกัน นะครับออปชันนี้จัดเต็มเลยนะครับเปิดปิดฝาหลังนะครับผ่านระบบไฟฟ้านะครับเป็นสวิตช์แบบนี้ด้วยนะ เนี่ย แล้วกดค้างแบบนี้ข้างหลังก็เปิดให้อัตโนมัติ อ่า นะครับแล้วก็ปิดให้อัตโนมัติได้เหมือนกัน นะครับแค่เราคลิก นะครับตรงนี้ นะครับก็ใช้งานง่ายตอบโจทย์ นะครับมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนก่อนการชนนะครับพร้อมกับการเบรกให้เราอัตโนมัติมีให้นะครับแล้วก็ traction control มีให้นะครับ อี วี mode มีให้นะครับพวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับมีมาให้ครบเรียบร้อยสมบูรณ์ปรับสูงต่ำไฟหน้าได้อีกด้วยนะครับสวิตช์ตัดหมอกก็มีแยกมาให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับถูกฝังเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับไว้ตรวจจับนะครับเลนด้วยของเราด้วยนะถ้าเราออกนอกเส้นทางออกนอกเลนเนี่ยนะมันจะพร้อมกับการดึงหน่วงพวงมาลัยให้เราอัตโนมัติครบถ้วนสมบูรณ์ นะครับออปชั่นถือว่าแน่นๆเลยคุณผู้ชมนะครับตัวท็อปสุดแล้วก็สั่งการด้วยเสียงได้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยนะครับจอกลางก็ Apple CarPlay Android Auto ก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างทั้งหมดหน้าจอขนาดใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ระบบแอร์นะครับสามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วย ครบสมบูรณ์นะครับมี Wireless Charge ด้านใน นะครับมีพอร์ตเสียบ ยู เอส บี ได้ สามจุดหนึ่ง แอมป์นะครับแล้วก็ ยู เอส บี เอ นะครับประมาณ สองจุดหนึ่ง แอมป์แล้วก็มี Type C ตรงนี้นะครับอาจจะมืดหน่อยมองไม่ค่อยชัดนะครับแล้วก็เบรกมือ auto brake hold มีมาให้ครบสมบูรณ์นะครับ ภายในสวยงามไม่มีอะไรช้ำครับที่ใส่ของตรงกลางมีปลั๊ก power outlet สิบสอง โวลต์นะครับมีมาเพิ่มเติมด้วยนะครับกล้องหน้ากล้องหลังครบสมบูรณ์ทุกอย่างทั้งหมดนะครับหลังคาก็ใช้งานปกติครับเปิดปิดได้นะสวิตช์ไฟฟ้าภายในใช้งานทุกอย่างได้ดีทั้งหมด ครบครับ ไฟส่องสว่างดีนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี ครบสมบูรณ์ แล้วก็เดี๋ยวมาดูหน้าห้องเครื่องกันสักนิดครับ หน้าห้องเครื่องเดิมๆเป็นเช่นไรอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน นะครับย้ำนะว่าไมล์แค่หมื่นเดียว นะครับ ไมล์หมื่นเดียวดูครับเอาโครงสร้างก่อนคุณผู้ชมด้านหน้าครับ รอยซีลครับสปอตรูระบายต่างๆต้องคมคมชัดลึกสวยงามแบบนี้นะครับบางคนดูไม่เป็นดูตรงไหนที่มันง่ายกว่านี้ไหมครับพี่วุฒิอ่ะดูตรงนี้เลยนี่ครับหัวน็อตด้านข้างเห็นไหมคุณผู้ชมน็อตฝากระโปรงต้องไม่ถอดไม่ขันไม่ไขอันนี้คือของเดิมแน่นอนนะครับน็อตแก้มข้างก็เดิมโรงงาน นะครับฝั่งซ้ายก็มีครับเดิมเดิมทุกอย่างทั้งหมด นะครับหน้าหลังซ้ายขวาเดิมโรงงานทุกอย่างทั้งหมดนะครับปั๊ม เอ บี เอส ที่ดูความใสความสะอาดสะอ้านครับไม่แค่หมื่นเดียวนะคือภายในเนี่ยมันใหม่อย่างกับป้ายแดงเลยคุณผู้ชมดูครับ ดูในห้องเครื่องครับ รถใช้งานมาเยอะไม่เยอะใหม่ไม่ใหม่ไม่น้อยไม่น้อยพี่พี่ดูครับ เนี่ยที่ไปเปรียบเทียบกับรถที่มันจอดอยู่ในโชว์รูมได้เลย นะครับคือใหม่ทุกจุดจริงๆนะครับ เนี่ยระบบอินเวอร์ตรงอินเวอร์เตอร์ต่างๆใหม่กิฟดูท่อตรงท่อตองเห็นไหม ใหม่ทุกอย่าง นะครับหัวนงหัวน็อตเงาแวบนะครับ อันนี้คือเดิมโรงงานจริงๆนะครับใหม่แค่หมื่นโล นะครับก็หากใครสนใจนะครับกับ Yaris Cross ก็ไม่อยากให้พลาดกันหายากจริงๆนะครับแน่นอนครับใช้สิทธิ์เดิมครับจองก่อนได้ก่อนนะครับโอนจองเข้ากับบริษัทเพชรยนต์โดยตรงนะของเจ้าของชื่อนายวชิระณรงค์เพชรนะครับโอนเข้าหาเจ้าของโดยตรงนะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านไม่ผ่านมาดูรถไม่ชอบคืนเงินจองทุกกรณีนะครับแต่รถแบบนี้นะครับบอกเลยว่า โอกาสน้อยมากที่มาดูรถแล้วจะไม่ชอบ นะส่วนใหญ่ก็คือจะชอบหมดเพราะว่ารถมันไม่มีตำหนิอะไรเลยนะรถไม่เป็นอะไรเลยคือเป็นเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับแต่ราคาหายจากป้ายแดงไปแสนหนึ่งนะเพื่อนๆก็ลองคิดดูแล้วกันว่าคุ้มหรือไม่ชอบหรือไม่ชอบนะครับสนใจยังไงหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับหาผมได้เลยโดยตรงที่เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ห้า นะครับเบอร์โทรตรงนี้ติดต่อหาผมโดยตรงไม่ผ่านแอดมินไม่ผ่านส่วนกลางไม่ผ่านโอเปอเรเตอร์นะครับผมอยู่ติดกับถนนสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะครับมาหาผมได้เลยนะครับอันนี้เป็นโกดังเพชรยนต์ที่สามนะครับยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนนะครับแบบ วี ไอ พี เลยนะครับสนใจก็เข้ามานะครับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ